เอาล่ะคุณผู้ชมเพิ่งจะผ่านวันเกิดของพิธีกรมากความสามารถอย่างพี่กันต์กันตถาวรมาหมาดๆเลยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวที่บอกเลยค่ะว่าเตรียมตัวเอาคืนพี่สาวสุดที่รักอย่างเจี๊ยบพิจิตราเลยนะคะ หลังจากที่อีกฝ่ายเนี่ยได้ไปขุดรูปในอดีตนะคะ ที่เขาเนี่ยเพิ่งเข้าวงการมาอวยพรวันเกิดค่ะ แสบไม่ใช่น้อยนะคะสำหรับนักแสดงสาวหน้าหวานเจี๊ยบพิจิตราที่ได้ไปขุดรูปในอดีตของกันต์กันตถาวรมาอวยพรแบบ 2 ปีติดแล้ว โดยในปีนี้เนี่ยสาวเจี๊ยบเขาได้ขุดรูปสมัยเพิ่งจะเข้าวงการใหม่ๆค่ะ ด้วยการถ่ายแบบของกันมาอวยพรนะคะ พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า ขอให้ฟลุกมีความสุขมากๆ กลับตัวเป็นคนดี เป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกและภรรยา ขอให้ฟลุกสุขภาพแข็งแรง มีแรงถอดเสื้อโชว์ได้ตลอดไป งานนี้พี่กันรีบบอกเลยนะว่าปีหน้าเจอเอาคืนแบบจัดหนักจัดเต็มแน่นอนด้วยคลิปวิดีโอค่ะ
ผมต้องมานั่งนึกอะว่ามันคือหนังสือปกหนังสืออะไรปีไหน แต่ว่าเป็นช่วงแรกๆมากๆแต่เข้าวงการสมัยยังเป็นนายแบบอยู่เลยครับใช่ไม่มีแต่ถามว่าคุณไปถ่ายมาเมื่อไหร่อะไรเงี้ยบอกโอ้โหนานมากแล้วจนจำไม่ได้ แต่ผมมีรูปพี่เจี๊ยบเยอะมากเอาจริงๆแล้วก็บอกเจอกันหน่อยปีหน้าสต็อกไว้ก่อนครับไม่ได้หัวมีจริงพี่เจี๊ยบก็รู้ว่าผมมี เพียบเลยอะไรเงี้ยสนุกครับพี่เจี๊ยบเป็นคนน่ารักพี่บอยก็เป็นคนน่ารักอยู่แล้วสนิทกันก็เลยเล่นกันแบบนี้โดยที่เอาจริงเราก็รู้ว่าเขาไม่ถือสาและเขาก็รู้ว่าเราไม่ถือสาเราก็เลยกล้าเล่นกันอะไรแบบเนี้ยครับ
อยากฝากอะไรถึงคุณเจี๊ยบไหมคะ
ปีหน้าเจอกันครับ ครับแล้วผมเตรียมไปแล้วด้วย ผมไม่มาเป็นรูปผมจะมาเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ
กว่าจะถึงปีหน้ามันยังมีเวลาเหลืออีกเยอะนะคุณกัน
เดี๋ยวเราปล่อย teaser ก่อน